สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับวันนี้พ่อควานก็มาตัดหญ้านะครับก็มาตัดหญ้าให้กับน้องถุงเงินของเรานะครับ เช้านี้มาตัดหญ้าให้กับน้องถุงเงิน หญ้าซื้อไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ นี่ก็เหลือแค่นี้แหละครับ เช้านี้เราก็มาตัด หญ้าครับผมซื้อเพราะว่าที่เราไม่มีที่นะครับไม่มีที่ปลูก พอฟันไม่ค่อยมีที่เท่าไหร่ครับไม่ค่อยมีที่ปลูกหญ้าหญ้าเนเปียครับซื้อไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เน้นเติมไว้นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตัดหญ้าเสร็จพ่อฟานก็จะ ไปเอาน้องอาบน้ำแล้วก็ออกไปเดินออกกำลังกายครับผม ครับหญ้าสวยๆครับผม หญ้าสวยๆพ่อฟานก็ได้ซื้อไว้ครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตัดหญ้าเสร็จพ่อฟานก็จะไป เอาน้องอาบน้ำแล้วก็ออกไปเดินเล่นครับผม ภารกิจของเราเช้านี้ครับผมเช้านี้ ครับเช้านี้เราก็ตัดหญ้า ให้น้องช้าง คะแนนที่ได้จาก คะแนนที่ได้จาก พ่อพ่อพ่อ พ่อแม่ก็ คะแนนที่ได้มาจาก ที่ผลไม้ออนไลน์ก็ เราก็ มาซื้อหญ้าครับผม ให้น้อง ไปกินครับ ตัวเล็กก็วันละหนึ่งสเรงครับหนึ่งสเรง ตัวเล็กของเรา วันละหนึ่งสเรง ตอนนี้เราก็ได้หญ้าเต็มรถแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้หญ้าเต็มรถแล้ว เราก็จะกลับไปหาน้องถุงเงินครับ แล้วก็จะพาอาบน้ำแล้วก็พาออกเดินไปกินหญ้าอีกทีครับ หญ้ารถนี้ก็เอาไว้กินกลางวัน แล้วก็ตอนเย็นครับ
ตอนนี้พ่อควรก็ได้พาน้องถุงเงินมาอาบน้ำ จะได้พาไปเดินออกกำลังกายกินหญ้าข้างบ้าน ข้างหมู่บ้าน อาบน้ำทายาให้น้อง นวด นวดยาให้น้อง เอายานวดมา ยาขวด เออ ยากินน้ำ
ยาสั่นเลยยัง
ไปเอาไปขึ้น อ่า ยังลูกละ เดี๋ยวจะให้กินยา กินยาแล้วก็นวดขาแล้วก็ย่างออกกำลังกาย
ตัดหญ้ากลับมา
อ่า พอควรกลับมาจากเกี่ยวหญ้าก็มาเอาน้องถุงเงินอาบน้ำทายา กินหญ้ากินยา
หมุนแล้วหมุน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 แล้วหมุนหมุน หมุนอ้าว
ยาน้องถุงเงินค่ะ
ถอยมา หมุนมา
นี่ค่ะ เป็นยานวดกับยาบำรุง
มาเอายามากินก่อน
เคลือบ ยาเคลือบ กระเพาะ ถอยวะถอยวะลูกละ
กล้วยมา
อ๋อหูแล้ว
นี่กินทุกอย่างเลย
หูแล้วจะเฮ็ดยังไงเอายาเฟียงไว้ในกล้วย
บอกกินเลย
เอาลูกอ่ะ
อาปัก
เอาปะ
อ่า อ่ากินง่ายคืออย่างในตัวกินยา อืม ยานั่นหมดเลย ยาแก้อักเสบ
มาหันมามา
อืม
ไปลูก เอาลูก เอา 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 ขาให้นวดเลย
ยกขาโอ้เหลี่ยมตา
เอา เอาลูกเอา เอาลูก
มันเหลี่ยม
เอาไปตรงนี้นะยึดไข่เอามามาลูกมา
ดูเขายกขาให้พ่อหนวดเลยพ่อนวดให้ ยกขา
มาลูกมาถอย ดีแล้วครับ
อืม
ไปนวด
ขาหายดีแล้ว
ดีขึ้นแล้วดีเยอะเลยเดินสะดวกแล้วครับ ไปครับกินหญ้า ครับกินหญ้าต่อ ตัด ตัดออกกำลังกายไปกินหญ้าก่อนก่อนนะ
อ่าอาบน้ำเสร็จก็พาน้องถุงเงินมาเดินออกกำลังกายค่ะ นวดขาให้ก็ให้เดินออกกำลังกาย
ให้วิทย์ให้สักกินหญ้าอยู่นี่
อืม อ่าบ่กล้าลงแต่
โอ้ยตับตับกับประกาศลง
<laughs> ก็ต้องเยาะเมืองก่อนว่ามันมีหยังอยู่ข้างล่าง อ่ะ
ไปเลย
โอ้โห
น้องไปกินยาครับ
กินหญ้า ไปแล้วเด้อน่ะ
ไปใส่ไปกินยากันนะ
ตะเลิดป่าเขาเด้อ
มาละมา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 ลูกมา มาใส่ปลาเขาเขาอยู่ดีที่นั่น มาละมา มาลูกมา มา มาพี่ มาพี่ลูกมามา
<laughs> เห็นหญ้าเขียวๆป่าเขาได้นั่นว่าแม่นหญ้าได้นั่น
โอ้ยมาละมา มามา
เรียบร้อย
งามๆนั่นป่าเขาได้นั่น
พี่มาที่พี่มันโลมด้วยแม่
<laughs>
มันโลมตัวนี้
หลวงพ่อบ่กล้าเจาะลงแล้วแหม่
มาละมา
<laughs> สิลงไปหยังอันนั้นป่าเขาเพื่อนลูก
อยากกินพวกนี้ อ้าวอ้าว แม่ ขึ้นไปที่ไหน
หญ้างามๆอ่ะ
ยัง
เฮ้ยแม่นขี้งัวบ่ลูก
งัว เดี๋ยวไปเลี้ยงให้ไปเลี้ยงงัวเด้
อ่า สิไปเลี้ยงงัวติลูก
นู่นเบิ่งกินยาเบิ่งงานไปจะติดตัวเด้ รุ่มเขาไว้
โอ้วิวสวยสวย
นวลครับนวลครับ มาแล้วเบิ่งเราเบิ่งอยู่เนาะ เอ้ยถูกไปเหยียบเลยหน้าเขาเพิ่น
<laughs> สิไปกินแต่ในป่าเขา
เอ้ย
หญ้าถึงโน่นบ่อยากกินอยากไปกินแต่ในป่าเขา อ่าหญ้างามๆมัน ขึ้นแล้ว แซ่บบ่ลูก โอ้ได้กินหญ้าแซ่บๆ อืม สำหรับคลิปนี้น้องถุงเงินขอให้คุณแม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องถุงเงินสวัสดีครับ